เรื่องบางเรื่องที่คุณไม่เคยรู้ สถานที่บางแห่งมีอะไรมากกว่าที่คุณเห็น ทุกความเชื่อมีประวัติศาสตร์ คุณจะได้รู้ทุกแง่ทุกมุม ถ้าคุณได้เจอกับผม ผมจะรอคุณอยู่ที่นี่ จังหวัดสุรินทร์ และจุดแรกคือสถานที่เต็มไปด้วยโครงกระดูกช้าง ความเชื่อและมนต์ขลัง ที่นี่คือสุสานช้างวัดป่าอาเจียง ที่นี่คุณจะได้พบกับวิถีชีวิตของชาวกุย พวกเขานับถือผีบรรพบุรุษ และมีความผูกพันกับช้างมาอย่างยาวนาน และยังมีศูนย์เรียนรู้คชศึกษาที่รวบรวมข้อมูลประวัติศาสตร์ของช้างในทุกๆอนู และนี่คือหอคอยสูง คุณจะได้ชมวิวในแบบ สามร้อยหกสิบ องศาในศูนย์คชศึกษา สถานโชว์ช้างแห่งใหม่กับสถาปัตยกรรมอันร่วมสมัย ผมจะพาคุณไปสักการะพระพุทธสุรินทรมงคล องค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสุรินทร์ โอเค หยุดเรื่องลับๆเอาไว้ก่อน ขอตัวไปทอผ้าแบบลับๆ ที่บ้านท่าสว่าง แหล่งขึ้นชื่อเรื่องผ้าไหมยกทอง และนี่คือปราสาทศรีขอรภูมิ ซึ่งโดดเด่นด้วยภาพจำหลักทับหลัง ภาพศิวะนาฏราชไล่ลำที่งดงามที่สุดในประเทศไทย หากคุณอยากได้รับประสบการณ์ที่แปลกใหม่ ผมไกด์อั๋นจะรอคุณอยู่ที่นี่ จังหวัดสุรินทร์